ประเทศอะไรมันจะอัปรีย์ซวยได้ขนาดนี้กัน หลังเขมรทั้งประเทศกำลังบุกทะลักสนามบินใหม่แทบแตก คนล้นแม้ไร้เงาเที่ยวและนักท่องเที่ยวต่างชาติไร้เม็ดเงินมาใช้หนี้ให้จีน แต่ความซวยก็ยังไม่หมด เพราะยังเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมชั่วข้ามคืน จนขังทางเข้าใกล้สนามบินเกือบจมบาดาล โอ้ งานนี้เห็นแล้วก็ต้องมีกุมขมับกันแน่นอน ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่เป็นฮุนเซนแน่ๆ เพราะตอนนี้กำลังมีภาพที่กำลังถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้ว หลังชาวเขมรทั่วประเทศกำลังเดินทางแห่ทะลักเข้าเที่ยวสนามบินนานาชาติเตโชแทบแตก ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด ย้ำอีกทีว่าชาวเขมรบุกสนามบินแตก ไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ แต่เป็นชาวบ้านเขมรเองที่แห่กันไปเดินเล่น ถ่ายรูปกราบพระ เซลฟี่กันเหมือนงานวัดหรืองานบุญบ้านนอก โดยไม่มีแม้แต่คิวเครื่องบินจากต่างประเทศสักลำเดียว นั่นหมายความว่ารายได้ก็คือศูนย์นั่นเอง แต่หนี้จีนยังพุ่งไม่หยุด เพราะเอาเงินจีนมาสร้างสนามบินกว่า ห้าจุดห้า หมื่นล้าน จนเป็นหนี้ยาวอีกครึ่งศตวรรษ แต่เงินสักดอลลาร์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่มีเข้ามาเติมระบบเลยแม้แต่น้อย สภาพนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าซวยขั้นสุดจริงๆ โดยก็มีการรายงานด่วนๆอีกแล้วนะครับ อัปเดตส่งตรงจากด้านเพจ Army Military ว่าตอนนี้ในเมื่อวานนี้ สิบสี่ กันยายน เขมรกำลังคึกคัก วันหยุดคนเขมรแห่เที่ยวสนามบินนานาชาติเตโชที่จังหวัดกันดาร โดยมีชาวเขมรยังคงเดินทางมาเที่ยวที่สนามบินนานาชาติเตโชอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย เพื่อเข้ากราบไหว้ขอพรและเซลฟี่ต่อองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่กลางอาคารผู้โดยสาร จนมีการรายงานว่ารถแน่นติดหนักหลายกิโลเมตร จนทำให้ผู้โดยสารบางรายไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ทัน จนทำให้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกันดารต้องออกมาเขียนบนเพจเฟซบุ๊กทางการว่าณเวลา สิบสองนาฬิกา ผู้คนที่มาเที่ยวชมสนามบินนานาชาติเตโช มีจำนวนมากแน่นขนาดแล้ว ใครที่อยากมาชมอีกก็ควรรอในโอกาสถัดไปทั้งที่จอดรถก็เต็ม ถนนก็เต็ม เพราะการที่รถติดมันทำให้ไม่น่าสนุกเลย อย่ามาดีกว่า โดยนอกจากนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคนที่แห่มาสนามบินนี้เป็นเพียงมาเที่ยวชม ไม่ใช่มาขึ้นเครื่องบินจริงๆ หลังมีคลิปนี้ ท่าอากาศยานนานาชาติเตโชที่ได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้โดยสารที่แท้จริงกับคนที่มาท่องเที่ยว มีความแตกต่างกันมากขนาดไหน อย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุดเลย สดสดร้อนร้อนในตอนนี้นะครับ ก็มีรายงานด่วนๆอีกแล้วว่าเขมรซวยซ้ำซวยซ้อนมากๆ ว่าเกิดเหตุน้ำท่วมเฉียบพลันในกรุงพนมเปญยาวไปถึงจังหวัดกันดารที่ใกล้กับสนามบินนานาชาติเตโช โดยแสดงให้เห็นถึงคลิปที่น้ำท่วมขังบริเวณทางด่วนและอุโมงค์ทางเข้าสนามบินจนไม่สามารถสัญจรได้อีก โดยก็เรียกได้ว่าเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับเขมรต่อกับเหตุฝนตกหนักจนน้ำท่วมขังทางเข้าสนามบินจนเกือบกลายเป็นสนามบินใต้น้ำ โอ้ จะเดินไปใช้ก็ลำบาก จะโชว์ต่างชาติก็อาย เรียกได้ว่าเปิดสนามบินใหม่ แต่กลายเป็นสนามเด็กเล่นกันเลยทีเดียว แล้วงานนี้ใครจะกุมขมับที่สุด ถ้าไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฮุนเซนและรัฐบาลเขมรที่เป็นหนี้จีนมหาศาลแล้วยังทำตัวอวดดี ประกาศว่านี่คือสนามบินที่ใหญ่ ทันสมัยระดับโลก แต่สิ่งที่โลกเห็นจริงๆ คือสนามบินผีที่มีแต่คนจน คนขอทานเดินกันให้ผึกเต็มไปหมด ภาพลักษณ์เขมรตอนนี้ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วว่าไม่ใช่แค่ประเทศหนี้ท่วมหัว แต่ยังเป็นประเทศที่มีสนามบินแต่ไร้เครื่องบิน มีผู้โดยสารแต่ไม่มีการบิน มีแต่ความอับอายโชว์โลกล้วนๆ โดยงานนี้เองก็มีคอมเมนต์ชาวเน็ตจากทั่วโลก โดยเฉพาะจากอาเซียนเราที่แห่มาเม้นกันจนสนุกปาก อย่างเม้นนี้บอกว่า นี่ผู้โดยสารหรือพวกไร้บ้านกันแน่ ต่อมานะครับ อีกไม่นานคงกลายเป็นบุฟเฟ่เขมร คอมเมนต์ถัดไป โอ้ เขามาเพื่อขึ้นเครื่องบินหรือมางานปาร์ตี้หรอ ความคิดเห็นถัดมา ไม่มีอะไรจะบ่งบอกถึงสนามบินนานาชาติสมัยใหม่ได้ดี ไปกว่าการที่คนเอาพื้นอาคารผู้โดยสารมาใช้เป็นห้องนั่งเล่นของตัวเอง ต่อมาครับ สนามบินเขมรแต่ใช้งบจีนจัดการโดยฝรั่งเศสคุมห้วงอากาศโดยไทย นี่คือเรื่องจริง ต่อมาเม้นว่าสำหรับประเทศอื่น สนามบินคือที่แห่งการเดินทาง แต่สำหรับเขมรมันคือที่สำหรับการมาเยี่ยมมาเล่นมาเดินเล่นเหมือนสวนสาธารณะ มุมมองถัดมาบอกว่า หลังจากฉลองเสร็จ นักท่องเที่ยวจะไปไหนต่อ นอกจากนครวัด มันคุ้มค่าที่จะบินไปแค่นครวัดจริงๆหรอ เม้นถัดมาบอกว่า ชาวบ้านเขมรทำอะไรกันในสนามบิน เหมือนพวกเขาไม่เคยเห็นสนามบิน มีการแบกกับข้าวมากิน เหมือนมาเที่ยวงานวัดหรือเทศกาลเลยหรอเนี่ย ต่อมาครับ ไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่พระพุทธเจ้ายังมีที่นั่งรอขึ้นเครื่องบินเพื่อหนีจากเขมร ต่อมาก็เม้นไว้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นี่ซื้อตั๋วไม่ไหวด้วยซ้ำ แล้วว่าจะมาทำไมกัน ส่วนพวกที่มาขึ้นเครื่องจริงๆ ก็คงมีแต่พวกต้มตุ๋นสแกมเมอร์อยากบินหอบเงินหนี
ប្រាំរយហុកសិបប្រាំបួន ត្រូវនឹងថ្ងៃទីដប់បួនខែកញ្ញាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំ។ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទីប្រាំមួយហើយ ដែលអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិតេជោ អាកាសយានដ្ឋានថ្មីសន្លាងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើង បានបើកទ្វារផ្ដល់សេវាហោះហើរនៅកម្ពុជារបស់យើង។ ហើយការបើកថ្មីថ្មីនេះ អ្វីដែលជាការចាប់អារម្មណ៍នោះ គឺបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងច្រើនមែនទែន គាត់ចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងសមិទ្ធផលដ៏មហាសម្បើមនៃដែល
ឡើងខ្ញុំចេះតមកមុនថាផ្លែតែលឿន។
មុខពលានពោធិ៍ចិនតុងយើងបងប្អូនមើលទឹកមកនេះអត់ទាន់រីងទេ <laughs> ម៉ែហើយ
ពលានទៅប្រាំមួយថ្ងៃនេះថ្ងៃណាក៏មានប្រជាពលរដ្ឋមកច្រើន។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า